สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันวันนี้ก็มาดูการทำ หมูแดดเดียวค่ะพี่น้องเลยค่ะ หมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ หมูหนึ่งกิโลนะคะ หมูหนึ่งกิโลคมพันใส่ อ่า ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีนะคะน้ำปลาครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ หมู หนึ่งกิโลค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันครูนะคะวันครู คมพันธ์ก็ มีความสุขใจมากเลยนะคะที่วันนี้ท่านรอง ดำรงศักดิ์ศรีวิชัยนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณครูคมพันธ์ตุลากันนะคะ ท่านได้ มา เยี่ยมคุณครูที่บ้านนะครูคมพันธ์ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ ลูกศิษย์ ไม่ลืมพระคุณของครูนะคะ มาไหว้ครูก็ถือว่า สุดยอดแล้วค่ะของความเป็นลูกศิษย์นะคะก็ขอให้ ท่านรองดำรงศักดิ์ศรีวิชัยนะคะ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ประสบความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานทุกอย่าง นะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ปราศจากความทุกข์ทั้งปวงค่ะ ครูดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นลูกศิษย์ เติบโตแล้วก็ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ นะครูก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะ นวดเลยค่ะคุณฤทธิ์ขา คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสำริดตุลากันนะคะคุณสามีครูพันธ์ค่ะ ก็รับหน้าที่ในการนวดค่ะนวดหมูแดดเดียว เราจะนวดโดยใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีค่ะ คมพันธ์ก็ ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ นะคะที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่อบรมสั่งสอนให้ครูพันธ์นะคะ มีความรู้มีประสบการณ์ แล้วก็ครูคนแรก ของคุณครูพันธ์นะคะก็คือคุณแม่คุณพ่อค่ะ คุณคุณครูทั้งสองท่าน นะถือว่าเป็นผู้ที่ ครูพันธ์เคารพ นะเคารพรัก แล้วก็ท่านทั้งสองท่านก็เป็นผู้ที่มี พระคุณกับคุณครูพันธ์มากเลยค่ะถือว่าเป็นครูคนแรกนะคะทั้งสองท่านเลยค่ะ แล้วก็คุณครูที่สอนครูพันธ์มาตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงถึงระดับปริญญาโทเลยค่ะ ครูพันธ์ก็กราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่ ประสิทธิ์ประสาทให้คุณครูคำพันธ์วิชาความรู้ให้กับคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ครูคำพันธ์ก็น้อมคารวะคุณครูแล้วก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย จงดลบันดาลให้คุณครู ทุกท่านนะคะประสบความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวงปราศจากความทุกข์ใดๆนะคะ คมพันธ์ก็ขอน้อมคารวะครูทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลย นะคะให้ ให้สู้ๆนะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครู สอนนักเรียน เต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะก็จะ ทำให้ ประสบผลสำเร็จในการสอนนักเรียนอ่านออกเขียนได้นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นะถ้าเราใจมุ่งมั่นถ้าเราสู้นะคะถ้าเราสู้ เราก็ต้องไปสู่จุดหมายปลายทางแน่นอนนะคะ ให้มีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งอย่าท้อนะคะ อย่าท้อแท้ และสิ่งสำคัญก็คือความกตัญญูนะคะกตัญญูต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้มีพระคุณนะคะเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด นะสำหรับชีวิตของเรานะคะถ้าเรามีความกตัญญูต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้มีพระคุณก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับช่องครูพันตุลากันนะคะก็นำเสนอหลายประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ การทำแคบหมูการทำหมูแดดเดียวค่ะ เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวค่ะ ครูพันธ์ก็นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้ดูอย่างการทำหมูแดดเดียวค่ะครูพันธ์ก็ทำมาหลายคลิปนะจนคลิปนี้เป็นคลิป อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อี พี เนี่ยค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครูพันธ์ก็ลองผิดลองถูกนะคะ คิดค้นสูตรจนเป็นนวัตกรรมเป็น best practice ของคุณครูพันธ์ตุลากันในเรื่องของการทำหมูแดดเดียวนะคะ ว่าปริมาณหมูหนึ่งกิโลเราจะใส่ น้ำปลาครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ ผงนัวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นวดเป็นเวลาสิบห้านาทีค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่สีสวย นุ่ม อร่อย น่ารับประทานค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลาการนวดด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสูตรที่ใส่ในปริมาณที่มอพอเหมาะแล้วก็ลงตัวค่ะ เป็นสูตรเฉพาะที่คุณครูคำพันธ์ตุลากันคิดค้นขึ้นมานะคะ ลองผิดลองถูกจนได้เป็นนวัตกรรม ปรับแล้วปรับอีกนะจนเป็น best practice นะคะ วิธีการปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับการทำหมูแดดเดียวค่ะ ค่ะสำหรับแคบหมูก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ครูพันธ์ก็นำเสนอแคบหมูไปเรียบร้อยแล้วเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ แคบหมูครูพันธ์ก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะคะ ล้มลุกคลุกคลานหมายความว่า ทอดครั้งแรกก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกค่ะ ก็ แตกมั่งกระเด็นกระดอนเละ ทุกอย่างคือครูพันธ์ก็คิดค้นลองแก้ไขปัญหาดูค่ะ อย่างแคบหมูอะค่ะ จนได้เป็น best เหมือนกันนะคะ เป็น best practice ในการทำแคบแคบหมูให้กรอบอร่อย สีสวย โดยใช้เวลาไม่เกินประมาณ สามสิบเก้า นาทีค่ะ สามสิบเก้า นาที ก็ รวมกับเวลาที่เราแช่ด้วยนะคะ โคมพันแช่ สิบ นาที โคมพันมานับเวลารวมด้วย แล้วก็จะเป็น สามสิบเก้า นาที แต่คลิปที่หลังๆเนี่ยโคมพันจะตัดนะคะ จะตัดค่อนข้างที่จะเยอะ ให้เหลือประมาณ สิบ กว่านาทีก็มี ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ นะคะ ก็ตัดให้สั้นเข้า ก็จะไม่ได้ถ่ายทอดให้เห็นในช่วงที่ต้มนะ ต้มโคมพันก็จะตัดออกเยอะหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการเซฟเวลานะคะ แต่เวลาจริงๆที่เราทำทั้งหมดคือ สามสิบเก้า นาทีนะคะ รวมเวลาที่แช่น้ำมันด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ คุมพันอัปโหลดคลิปแคบหมูขึ้นช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มี เอฟ ซี เข้ามาติดตามขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ กุมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มอาชีพนะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพใดก็ตาม นะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตนะถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ครูคำพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลย นะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธ์ตุลากันก็ขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ประสบแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปทุกหนทุกแห่งแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ นะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศก็เช่นกันนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะเดินทาง ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ทำช่อง YouTube ก็สู้ๆนะคะ อ่ามีบางบางบางช่องนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นทำใหม่ คุมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะสำหรับช่องคุมพันธ์นี้คุมพันธ์เริ่มทำตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ใช่ไหมคุณฤทธิ์ อ่า กุมพันธ์เริ่มทำตั้งแต่วัน ที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคุมพันธ์ทำช่อง YouTube ได้เป็นเวลาหนึ่งปี หนึ่งปีกับอีกสองเดือนค่ะ ที่คุมพันธ์เริ่มทำทำ ทำช่องทำคลิปนะคุมพันธ์ก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันค่ะก็ ค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะมานะคะ ก็มีปัญหาอุปสรรคคุมพันธ์ก็ค่อยๆแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะก็ทำคลิป หลายๆประเด็นตามที่คุณคุมพันธ์ได้นำเรียนนะคะเพราะว่าช่องคุมพันธ์จะเป็นลักษณะบูรณาการเนื้อหาหลายหลายๆประเด็นที่คุมพันธ์ได้เขียนไว้ในช่องนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับ เอฟ ซี ทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจทำธุรกิจส่วนตัวชาวไร่ชาวนาชาวสวน ทุกอาชีพนะคะที่เป็นอาชีพสุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน นะกุมพันธ์ก็รักเคารพให้เกียรติทุกท่านเลยนะคะ ก็ให้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะคนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะก็ให้ขยันหมั่นเพียรในการทำคลิปนะคะ สร้างสรรค์ คลิปที่ ตามความถนัดของท่านนั่นแหละนะคะท่านท่านถนัดหรือว่าท่านมีความรู้ในเรื่องใดนะคะท่านก็นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะเพราะว่า เรานำเสนอได้ในในหลายรูปแบบนะคะอาจจะนำเสนอเกี่ยวกับ ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูเพื่อความเพลิดเพลินความสุขอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะหลังจากที่ เอฟ ซี ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน นะท่านได้มาดูนั่งดูคลิปท่านอาจจะหายเหนื่อยหายเครียดนะอย่างเงี้ยค่ะคุมพันธ์ก็ ก็ดีใจด้วยนะคะถ้า คลิปของคุณครูคำพันธ์นะครูคำพันธ์ก็ รู้สึกภูมิใจนะคะที่ เอฟ ซี เข้ามาดูคลิป ครูคำพันธ์ครูคำพันธ์ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ เอฟ ซี ก็เพื่อนก็ขอมาบอกว่าให้ครูคำพันธ์เว้าภาษาถิ่นนำค่ะครูคำพันธ์ก็จัดให้เด้อค่ะเด้อ มีทั้งภาษาถิ่นทั้งภาษาไทยเด้อค่ะพี่น้อง รักภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง รัก รักถิ่นแผ่นดินเกิด เว้าภาษาถิ่นบ้านบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเป็นจีรู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะเป็นกันเองมีความรักความผูกพัน ครูพันก็ ถ่ายทอดสองภาษาเด้อค่ะเด้อคนละครึ่งทางค่ะพี่น้อง ตามคำขอของ เอฟ ซี ค่ะ แล้ว เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าครูพันคลิปเจ้าคือเหงาแท้ตัดแน่ภาษาเป็นว่าอันครูพันตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ โดยเฉพาะคลิปแคบหมูครูพันตัดแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามา ทุกคอมเมนต์ถือว่ามีคุณค่ายิ่งกับครูพันธ์นะครูพันธ์ก็ จะพิจารณาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงพัฒนาช่องพัฒนาคลิปให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ช่องครูพันธ์ก็จะมีชีวิตน้องแมวน้อยๆเจ็ดตัวที่วิ่งไปวิ่งมานี่แหละเป็นลูกครูพันธ์ นะครูพันธ์รักเขามากเลยค่ะดูแลเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี เพื่อนที่มักน้องแมวเลี้ยงน้องแมวเพื่อนก็บอกว่าครูพันธ์อัปโหลดซุมือเด้อน้องแมวน่ะซานว่า ครูพันธ์ก็จัดให้ตามคำขอเลยค่ะครูพันธ์ก็ถ่ายให้ดูทุกวันเลยค่ะน้องแมว คลิปน้องแมว ท่านก็จะได้มีความสุขค่ะ เอฟ ซี บางคนนี่เพิ่นมาเบิ่งครูพันธ์เฮ็ดกับเขาเพิ่นบ่ได้ไปไปเฮ็ดนำหรอกเด้เพิ่นที่เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินความบันเทิงเป็นการพักผ่อนหย่อนใจครูพันธ์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ค่ะสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ ขอให้สู้ๆนะคะสู้ๆนะ อ่าสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู นะคะ ศิษย์จะดีศิษย์จะเก่ง นะขึ้นอยู่กับครูผู้สอนค่ะ ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนขึ้นอยู่กับมือของครูผู้สอนนี่แหละค่ะที่เราจะปั้นเด็กปั้นลูกศิษย์ของเราว่าให้เป็นออกมาในรูปแบบใดนะคะ เด็กเก่งครู ครูเก่งเด็กก็เก่งค่ะ คุณคุณภาพของครูดูที่คุณภาพเด็กนะคะจะสอดคล้องกันนะคะ คุณภาพครูดูที่คุณภาพเด็ก สู้ๆด้วยค่ะเด้อข้าราชการครูครูพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราทำคุณงามความดีเรารักและศรัทธาในวิชาชีพเราสอนเด็กด้วยจิตวิญญาณในความเป็นครู ทุอุทิศทุ่มเทเสียสละ มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู อ่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณก็จะเกิดผลกับตัวของเราด้วยนะคะ เกิดผลกับลูกศิษย์ลูกหาของเรา เกิดผลกับนักเรียนด้วย เกิดผลกับตัวครูด้วยนะคะ ครูก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพค่ะ แล้วก็จะมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่ราชการด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ